สวัสดีนะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมจะมาสอน วิธีการสมัครกระเป๋า faucetpay นะครับผม กระเป๋าตัวนี้นะครับดีนะครับผม ไอเหรียญนะครับผม เหรียญบิตคอยนะครับผมแค่1เหรียญก็เข้าฝากได้นะครับผม และยังไม่พอคอนะครับผม มันมีเว็บของเขาอีกนะครับผม เว็บของกระเป๋า faucetpay เยอะนะครับผม ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจจะสมัครแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ไว้ทางด้านล่างนะครับผมให้เพื่อนๆมาสมัครกันนะครับผม ถ้าเพื่อนๆกดลิงก์ทางด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จะเจอหน้าตาเว็บแบบนี้นะครับผม นี่นะครับเว็บตัวนี้นะครับแบบนี้นะครับผมให้เรามาลงรายชื่อเลยครับตัวนี้นะครับผม เสร็จแล้วนะครับผมให้เพื่อนตั้งชื่อนะครับผม และใส่อีเมล และอีเมลนะครับผม ซ้ำอีกครั้งนะครับผมรหัสผ่านและก็รหัสผ่านนะครับ ส่วนอีเมลนะครับใช้ตัวจริงนะครับผมที่เราใช้กันทุกทีนะครับผม แล้วติ๊กนะครับผมติ๊กถูกแล้วเราเป็นมนุษย์นะครับติ๊กถูกอีกครั้งหนึ่งนะครับผม แล้ว ลงรายชื่อนะครับผม เสร็จแล้วนะครับผมเขาจะมีอีเมลไปที่อีเมลของเรานะครับผม จะเป็นแบบนี้นะครับผม ให้เพื่อนๆกดตัวนี้เลยนะครับผม กดเสร็จแล้วนะครับผม ก็จะเข้า มาสู่อย่างนี้นะครับผมหน้าตาแบบนี้นะครับผม ให้เราใส่ชื่อหรืออีเมลเราก็ได้นะครับเมื่อกี้ที่เราสมัครนะครับ เสร็จแล้วนะครับใส่รหัสผ่านนะครับผมติ๊กนะครับแล้วก็ติ๊กถูกตัวนี้อีกนะครับผม ฉันเป็นมนุษย์นะครับและก็เข้าสู่ระบบเลยนะครับผม เข้ามาสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าตาเว็บก็อยู่ประมาณนี้นะครับผม อันนี้เหรียญที่เราจะฝากได้นะครับผมในกระเป๋าตัวนี้นะครับผมกระเป๋า faucetpay นะครับผมนี่นะครับ มีหลายเหรียญนะครับผม นี่นะครับ วิธีการฝากนะครับผมให้เรามากดตัวนี้นะครับผม นี่นะครับ แล้วเราคัดลอก ลิงก์ไปเลยนะครับผม นี่นะครับ ว่าเราจะเอา ไปเอาเหรียญอะไรนะครับผม นี่นะครับ แค่กดก็ได้แล้วนะครับผม แค่นี้นะครับ ส่วนการถอนนะครับผมนี่นะครับกดตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ส่วนการถอนนี้ผมยัง ไม่สอนนะครับเพราะ ผมยังไม่ถึงยอดที่จะถอนได้นะครับผม นี่นะครับผม กระเป๋า faucetpay วันนี้ก็คงมีแค่นี้นะครับผม ง่ายๆนะครับผม เพื่อนๆลองเอาไปใช้กันดูนะครับผม อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะหา เว็บ ขุดเหรียญมาให้เพื่อนๆอีกนะครับผม ส่วนวันนี้ก็ขอบคุณมากที่มารับชมนะครับผมอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม บ๊ายบายนะครับผม